The Matrix ภาพยนตร์ที่เขียนบทและกำกับโดยสองพี่น้องไวชอฟสกี้และมีนักแสดงดาวรุ่งอย่าง คีอานู รีฟส์รับบทนำ ออกฉายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีทั้งหมด สาม ภาคด้วยกัน
ว้าว
The Matrix มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและล้ำสมัยอย่างมากในยุคนั้นนะครับ โดยโทนหนังได้นำเสนอสไตล์ cyberpunk ผสมกับฉากแอคชั่นที่นำเอาศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูมาใช้ และเรื่องราวทั้งสามภาคจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญทุกคนพบกับสรุป Matrix ใน แปด นาที The Matrix ว่าด้วยเรื่องของโทมัสแอนเดอร์สันหรือว่า นีโอ เป็นพนักงานบริษัทซอฟต์แวร์ชื่อดัง แต่ในเวลากลางคืนเนี่ยเขาเป็นแฮกเกอร์ และกำลังตามหาบุคคลอันตรายที่ชื่อว่ามอร์เฟียส วันหนึ่งนีโอได้รับการติดต่อจากมอร์เฟียส ในระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกัน มอร์เฟียสเสนอสองตัวเลือกให้กับนีโอ ระหว่างยาเม็ดสีแดง คือรู้ความจริงเกี่ยวกับแมทริกซ์ กับยาเม็ดสีน้ำเงิน คือกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ด้วยความอยากรู้นีโอจึงเลือกยาเม็ดสีแดง จากนั้นนีโอได้ตื่นขึ้นมาในโลกที่มีแต่แคปซูลและถูกช่วยไว้โดยยานเนบูเนเซอร์ของมอร์เฟียส มอร์เฟียสได้บอกกับนีโอว่าโลกที่นีโอเคยอยู่ก่อนหน้านี้นั้นเป็นโลกสมมุติที่ชื่อว่าแมทริกซ์ ในช่วงสงครามระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร มนุษย์ได้ทำลายท้องฟ้าเพื่อบดบังแสงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งพลังงานของเครื่องจักร แต่เครื่องจักรได้เปลี่ยนร่างมนุษย์ให้กลายเป็นพลังงานแหล่งใหม่แทนโดยการเสียบปลั๊กนั่นเองครับ เพื่อไม่ให้สมองตายนะครับ เครื่องจักรจึงสร้างโลกแมทริกซ์ขึ้นมา และให้มนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้กับเครื่องจักรต่อไปเรื่อยๆ
ฟังอยู่หรือเปล่านีโอ หรือมัวแต่มองสาวชุดแดงน่ะ
ส่วนมนุษย์ที่อยู่ในโลกความจริงนั้นอาศัยอยู่ใต้ดินที่เรียกว่าไซออน และทุกครั้งที่กลับเข้าไปในแมทริกซ์จะต้องระวัง agent หรือสายลับ โปรแกรมที่ออกแบบให้ตรวจหาและทำลายคนที่แอบลักลอบเข้าไปในแมทริกซ์ และที่สำคัญนะครับ ถ้าตายในแมทริกซ์โลกจริงก็จะตายด้วย จึงทำให้นีโอต้องเรียนรู้กังฟูและศิลปะการต่อสู้อื่นๆ เพื่อใช้ป้องกันตัวนั่นเองครับ
ผมเป็นกังฟูแล้ว
มอร์เฟียสเชื่อว่านีโอคือผู้ปลดปล่อยตามคำทำนายที่ได้รับจากเทพยากรณ์ เทพยากรณ์เป็นโปรแกรมทำนายในแมทริกซ์นะครับ เธอได้บอกกับนีโอว่าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยนีโอจะต้องเลือกระหว่างชีวิตตัวเองกับชีวิตของมอร์เฟียส
ผมไม่ใช่ผู้ปลดปล่อย
เสียใจด้วยนะ
สายลับสมิธได้จับกุมตัวมอร์เฟียสและทรมานอยู่ในตึกที่มีกองกำลังแน่นหนาสุดๆ นีโอและทรินิตี้จึงวางแผนเพื่อช่วยมอร์เฟียส ก่อนที่นีโอจะหลบกระสุนจากการยิงของสายลับ และพามอร์เฟียสกับทรินิตี้หนีออกจากแมทริกซ์ได้สำเร็จ ในระหว่างนั้นนีโอถูกสายลับสมิธไล่ล่าก่อนจะถูกยิงตาย แต่นีโอไม่ตายครับ เขาได้ฟื้นจากความตายและกลายเป็นหนึ่งเดียวกับแมทริกซ์ทำให้นีโอมีพลังดุจดังเทพเลยทีเดียว จากนั้นเขาได้พุ่งเข้าไปในตัวของสายลับสมิธก่อนจะระเบิดออกมาและบินขึ้นฟ้าหายไปเลย หกเดือนต่อมากัปตันไนโอบิได้เชิญนีโอ ทรินิตี้ และมอร์เฟียสให้เข้าร่วมประชุมฉุกเฉินใน Matrix ไนโอบิแจ้งข่าวว่ามีการรวมตัวของเครื่องจักรเซนติเนล สองแสน ตัวที่กำลังเจาะหาเพื่อทำลายไซออนแหล่งอาศัยของมนุษย์กลุ่มสุดท้าย สายลับได้เข้าขัดขวางการประชุมในครั้งนี้นีโอจึงได้ต่อสู้และหนีออกมา หลังจากนั้นสมิธก็ได้โผล่มา ใช่แล้วครับสมิธยังไม่ตายครับ และเขาก็ไม่ใช่สายลับอีกแล้วสมิธมีความสามารถในการโคลนนิ่งหรือเรียกอีกอย่างก็คือเขาเป็นเหมือนไวรัสในโลก Matrix นั่นเองครับสมิธได้โคลนนิ่งหนึ่งในสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมและได้หนีออกมาอย่างโลกแห่งความจริงด้วย นีโอได้เจอกับเทพพยากรณ์อีกครั้ง เธอได้บอกกับนีโอว่าการที่จะช่วยไซออนได้นั้นจะต้องเข้าไปใน mainframe ของ Matrix และจำเป็นต้องใช้ช่างทำกุญแจที่ตอนนี้ถูกเมโรวินเจียนโปรแกรมเถื่อนจับตัวไว้ ในระหว่างนั้นสมิธนับพันคนได้เข้าโจมตีนีโอแต่นีโอสามารถหนีออกมาได้ นีโอได้เข้าชิงตัวช่างทำกุญแจจากเมโรวินเจียนได้สำเร็จ แต่สมิธพยายามขัดขวางนีโอและได้ฆ่าช่างทำกุญแจแต่สุดท้ายนีโอก็สามารถเข้าประตู mainframe ได้ ใน mainframe นีโอได้เจอกับสถาปนิกโปรแกรมที่สร้าง Matrix เขาผู้นี้เปรียบดังพระเจ้าของโลก Matrix นั่นเองครับ สถาปนิกได้อธิบายว่านีโอคือความผิดพลาดที่ตั้งใจของ Matrix สถาปนิกสร้าง The One ขึ้นมาเพื่อคงสมดุลของมนุษย์เอาไว้ ก่อนจะเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน Matrix ถูกสร้างมาแล้ว ห้า เวอร์ชั่น และไซออนถูกโจมตีมาแล้ว หก ครั้ง ในการโจมตีแต่ละครั้ง เครื่องจักรจะปล่อยให้มนุษย์บางคนรอดเพื่อสร้างไซออนกลุ่มต่อไป สถาปนิกได้ให้ตัวเลือกกับนีโอระหว่างรหัส restart ระบบและไซออนจะไม่ถูกทำลาย กับช่วยทรินิตี้ที่อยู่ในอันตรายและอาจจะเป็นการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติอีกด้วย แต่เพราะความรักนีโอจึงเลือกช่วยทรินิตี้ กลับไปที่โลกแห่งความจริงนะครับนีโอได้ใช้พลังหยุดเซนติเนลในโลกแห่งความจริงเพื่อช่วยลูกเรือจนอยู่ในการโคม่าก่อนจะถูกช่วยไว้โดยยานฮัมเมอร์ที่มีกัปตันโรแลนเป็นผู้นำยาน กัปตันโรแลนบอกกับทุกคนว่ายานห้าลำถูกทำลายในระหว่างที่ลูกเรือถูกเสียบปลั๊กอยู่ด้วยระเบิด อี เอ็ม พี มีผู้รอดชีวิตคนเดียวก็คือเบนหรือสมิธในโลกแห่งความจริงนั่นเองครับเบนและนีโอยังสลบอยู่แต่นีโออยู่ในโลก Matrix และติดอยู่ในนั้นก่อนจะออกมาได้โดยการช่วยเหลือจากทรินิตี้และมอร์เฟียส นีโอได้เจอกับเทพยากรอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอได้เปลี่ยนรูปร่างไปเธอได้บอกกับนีโอว่าสมิธใกล้จะทำลายโลกทั้งสองทั้งโลก Matrix และโลกแห่งความจริงมีเพียงคนเดียวที่สามารถหยุดได้ก็คือนีโอนั่นเองครับ หลังจากนั้นสมิธได้มาหาเทพยากรและโคลนนิ่งเธอซะเลย ในโลกแห่งความจริง กัปตันโนแลนพบว่าไนโอบิยังมีชีวิตอยู่และยานโลโกสของเธอยังใช้งานได้ ไนโอบิได้ยกยานของเธอให้นีโอและทรินิตี้เพื่อใช้เดินทางไปยังเมืองของเครื่องจักรตามคำขอของนีโอ ส่วนคนอื่นๆกลับไปช่วยไซออนที่ตอนนี้ถูกเครื่องจักรโจมตีอยู่ เบนหรือสมิธในโลกจริงได้แอบขึ้นยานโลโกสมาด้วยและได้ทำร้ายนีโอจนตาบอด แต่นีโอสามารถเอาชนะได้เพราะว่านีโอยังมองเห็นลางๆคล้ายกับเปลวไฟนั่นเองครับ ยานฮัมเมอร์ที่ตอนนี้เดินทางไปถึงไซออนได้ใช้ระเบิด อี เอ็ม พี ป้องกันการโจมตีของเครื่องจักรได้ชั่วคราว นีโอและทรินิตี้ได้เดินทางถึงเมืองของเครื่องจักร แต่ทรินิตี้ได้ตายจากการโจมตีของเครื่องจักรในระหว่างที่เอายานลงจอด นีโอได้เจอกับผู้นำของเครื่องจักรและอาสาจะจัดการสมิธในโลกแมทริกซ์ให้เพื่อแลกกับการหยุดทำลายไซออนของเครื่องจักรนั่นเองครับ สมิธได้โคลนนิ่งทุกคนในแมทริกซ์และตอนนี้เป็นภัยต่อเครื่องจักรอย่างมาก นีโอได้เข้าไปในแมทริกซ์เพื่อสู้กับสมิธก่อนจะถูกสมิธโคลนนิ่ง แต่ความจริงแล้วเป็นกับดักที่นีโอวางไว้ ผู้นำเครื่องจักรได้ส่งกระแสไฟฟ้าเข้าร่างของนีโอและทำการลบข้อมูลสมิธออกทั้งหมดและรีสตาร์ทระบบแมทริกซ์ใหม่ ผู้นำเครื่องจักรได้ยกเลิกการโจมตีไซออนตามสัญญาถือเป็นการยุติสงครามในที่สุด สถาปนิกได้ยืนยันกับเทพพยากรณ์ว่ามนุษย์ที่ต้องการจะออกจากแมทริกซ์จะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราว Matrix ทั้งสามภาคนะครับ นอกจากหนังสามภาคนี้แล้วเนี่ย Matrix ยังมีแอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ชื่อว่า Animatrix เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Matrix ในแต่ละเวอร์ชันนั่นเองครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ